สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูต้มซุปไก่มันฝรั่งค่ะ ค่ะ ก็ใส่เกลือ รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ แล้ววันนี้เราใช้คนอร์ก้อนนะคะ 1 ก้อนนะคะ ตามด้วยปีกบนไก่ 1 กิโลกรัมค่ะ ค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถทานได้ทุกคนนะคะ เด็กๆก็ทานได้ค่ะ เราก็จะทยอยใส่ไก่ไปจนหมดเลยนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ค่ะ แล้วพอเราต้มมาสัก 10 นาทีนะคะ ฟองแล้วก็ไขมันเขานะคะ ก็จะเริ่มขึ้นมานะคะ เราต้องทยอยช้อนออกให้หมดเลยนะคะ น้ำซุปเราจะได้ใสน่าทานนะคะ ถ้าเราไม่ช้อนฟองออกนะคะ ก็น้ำซุปเราจะขุ่นนะคะ แล้วก็จะคาวได้นะคะ เราทยอยช้อนออกไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ เราแนะนำยี่ห้อง่วนเชียงนะคะ ง่วนเชียงนี่รสชาติเขาจะอร่อยกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วเราจะคนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะคะ แล้วเราจะต้มเขาต่ออีก 15 นาทีนะคะ ค่ะ เราจะใส่หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศตามลงไปเลยนะคะ แล้วเราจะต้มเขาต่ออีก 10 นาทีค่ะ แล้วเมื่อเราต้มเขาครบ 10 นาทีนะคะ เราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มซุปของเราพร้อมทานแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ